ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวของท่าน
เฮดลาวนิว ดิฉันสุมาลี อิทธิฤทธานนท์
และดิฉันณัฐิยา ยศรุ่งเรือง
ไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันค่ะ
กรมควบคุมมลพิษจัดโครงการรณรงค์ให้ประชาชนในต่างจังหวัดหันมาใช้ไม้ลำปอนในการอ่อยไฟแทนส้นรองเท้าแตะ เพราะจะทำให้อาหารไม่มีกลิ่นขิว
ผัวฉุนหนัก เมียไม่ยอมทำปิ้งไก่สูตรเด็ดให้ทาน เลยคว้ามีดปาตาเหลาไม้ปิ้งไก่ปิ้งกินเอง
กระทรวงพาณิชย์เผย ราคาไข่ไก่พุ่งสูงอย่างต่อเนื่อง แนะประชาชนนำคุถังกะละมังแตกไปแลกไข่ขี้เกียมกินก่อน จนกว่าราคาไข่ไก่จะคืนสู่ภาวะปกติ
กลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารอีสานจัดโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อลาบแถมก้อยก่อนช่วงเทศกาลกินเจ
จบข่าว ดิฉันณัฐิยา ยศรุ่งเรือง
และดิฉันสุมาลี อิทธิฤทธานนท์
ติดตามเราสองคนได้ในรายการ
เฮดลาวนิว
ทางช่องใครช่องมัน ในระบบเฮ็ดกะดี บ่เฮ็ดกะดี
เซาเฮ็ดแฮงดี
ข่อยก็ว่าอยู่ <laughs> วันนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ทุกวันอาทิตย์นะ ทุกวันอาทิตย์ ไปกินก้อยกันค่ะ